สวัสดีจ้ะพี่น้องสุขผู้สู่คนเจอกันแล้วจ้ากับช่องกระดอม channel พี่น้อง มื้อนี้ได้บักม่วงเบามาพี่น้อง มาแซ่บๆกัน ได้น้ำแจ่วแจ่วอันใส่ปลาร้าตอนมาน้ำ นี่ มันหลายแตก อืม แซ่บ อืม อืม ต้นประเดก ปลาร้าปากก็ดี อืมกรอบดีแท้ม่วง นี่เนี่ย ต้นตวงเลย อืม
กิ๊ก
อืม
กิ๊ก สวัสดีค่ะ
สาวมากินน้ำเอา ซิมเบิงเปรี้ยว
เค
จะแซ่บ อืม เบิ่งเนี่ย แต่กรอบดีนะ กรอบไหมล่ะ
ไม่เปรี้ยวเท่าไหร่
เป็นไง
ไม่เปรี้ยวนะ
ไม่เปรี้ยว
อืมไม่เปรี้ยวเลย
เออกิน
ก็อร่อยดีนะ
มันกรอบ
กรอบอยู่ตรงเปลือกมาก
อืม
กรอบมากเลย
อืม อืม ตาซื้อมากอกเลยพี่น้อง อืม ปลาแดกตอนน่ะ
อืมอร่อยจริง กรอบ
เสียงรถลากอ้อย อืม ตาซึนมอกกอกเลย อืมเบื้องนี้นะ
อืม
อืม บักม่วงเบา คล้ายๆม่วง คล้ายๆม่วงน้ำดอกไม้นะพี่น้อง เออตอนปลาแดก อืม โอ้ย
เปรี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอ
เปรี้ยวปะ บ่ไหวแล้วพี่น้อง แล้ว แต่กรอบดีดี บักม่วงเบาบักม่วงน้อย บักม่วงปลาบ่ จะไม่คล้ายบักม่วงน้ำหนมไม้ดิบักม่วงน้ำหนมไม้หรือเปล่าพี่น้อง ซ้ำนี่เลยจ้ะพี่น้อง ขอตัวลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ